แสงยามเช้าส่องสว่างอ่อนทอนและสดใส Simba เตรียมพร้อมเต็มที่เต็มไปด้วยพลัง เธอขับกล่อมบทเพลงและกระโดดไปด้วยความสุข เมื่อเธอได้ยินเสียงร้องมีบางอย่างผิดที่พิกติยีราฟตัวสูงติดอยู่ในโคลนโบกหางและร้องว่าเฮอโอ้ไม่เท้าของฉันติดอยู่ที่นี่ Simba พูดว่าไม่ต้องกังวลฉันจะไปหา คำรามคำราม Simba กำลังเดินทางกล้าหาญและใจดีเธอจะช่วยวันนั้นปลอดภัยด้วยขาที่ยิ่งใหญ่และหัวใจที่จริงใจเธอจะช่วยเพื่อนของเธอนี่คือสิ่งที่เราทำ ตาของ Simba ส่องประกายด้วยแสงชันฉลาดฉันมีแผนฉันรู้จักทีมสู้สู้ม้าลายวิ่งไปอย่างรวดเร็วที่โคลิงจงมีสิ่งที่เราต้องการพวกเขาทำงานร่วมกันดึงไปในทิศทางเดียวกันใต้แสงแดดทุ่งหญ้าทุ่งทะเลทรายสะท้อนแสงดึงดึงเราทำได้ใช่ไหมเราจะชนะด้วยพลังทั้งหมดของเราด้วยการทำงานเป็นทีมที่แข็งแกร่งและหัวใจที่สว่างไม่มีสิ่งใดที่เราจะไม่สามารถเอาชนะได้พวกเขาดึงและดึงดินแดนยอมแพ้ยีราฟหลุดออกมาวันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือมันยืดคยืดยาวและภูมิใจขอบคุณ Simba คุณเยี่ยมจริงๆ เพื่อนเต้นเป็นรำใต้ต้นไม้หัวเราะและกระโดดรู้สึกถึงลม Simba ยิ้มงานของเธอเสร็จสมบูรณ์การช่วยเหลือผู้อื่นสนุกเสมอ คำรามคำราม Simba ชี้ทางเป็นคนใจดีและกล้าหาญนี่คือวิธีที่เราลองเมื่อหัวใจรวมกันและวิญญาณลอยขึ้นไม่มีสิ่งใดที่เราจะทำไม่ได้ Simba หันไปโบกมือหัวใจของเธอลอยสูงขณะที่พระอาทิตย์ตกดินทาบท้องฟ้าจงจำไว้ในเพื่อนเธอเธอพูดด้วยความยินดีการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เราเป็นอิสระ